ความที่หนึ่งมันต้องนอนอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ มันต้องข้างบนอย่างนี้เลยเหรอ ข้างล่างมันไม่ได้เหรอลูกฮะ โอ้มันต้องที่หนึ่งเนาะความเป็นข้าวเหนียวอ่ะเนาะมันต้องที่หนึ่งเนาะถึงว่านิสัยแบบนี้มันถึงได้ดังอ่ะเนาะมันถึงเป็นหมาที่ดังอ่ะเนาะ มันลำบากแค่ไหนก็ต้องนอนให้ได้ใช่ไหมพอเป็นข้าวเหนียวมันก็ต้องนอนให้ได้ใช่ไหม โอ้มันเป็นที่หนึ่งตลอดเลยเนาะทุกเรื่องเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหม เป็นที่หนึ่งได้ทุกเรื่องเลย ผู้ใดจุกมึงนี่คือมีหอดร้อยลิปสติกนี่ ฮะ ก็คือไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ต้องที่หนึ่งหลังคาบ้านก็ต้องที่หนึ่งโอ้พอทำอย่างนี้ใช่ไหมมันถึงดังระดับประเทศเนี่ยทุกคน
โอ้โห
ปากเลยว่าพี่ลงมานอนข้างล่างไหม ลงมานอนกับพ่อเนี่ยลงมานอนกับพ่อเจ้าไหม <laughs> ลงมานอนกับพ่อเจ้าไหม ฮะลงมานอนกับพ่อเจ้าไหมลูกลงมานอนไหม ลงมานอนกับพ่อเจ้าไหมลงมานอน ว้ายทุกพลังเนี่ย ลงมานอนกับพ่อลงมานอนกับพ่อลงมานอนข้างล่างตัวเองนอนจะสบายได้ยังไงนอนตรงนี้มันจะสบายได้ยังไง มันไม่สบายหรอกเก้าอี้มันไม่ใช่ที่นอน ลงมานอนข้างล่างเป้า ลงมานอนข้างล่างเดี๋ยวพาลงมานอนข้างล่างโอ้ลงมานอนข้างล่างลงมานอนกับพ่อเจ้าไหม พาลงมานอนกับพ่อมา ลงมานอนกับพ่อ
อืม
นั่นส่งพลังส่งพลัง เอามันจะนอนได้ยังไงเอานอนนอนจะนอนได้ยังไง มันจะนอนได้ยังไงนอนที่นั่นน่ะมึงจะลงมาเด้อขันมึงอยากนอนตั้งนี่
หลับ
มันจะนอนได้ยังไง
เอามันหลับได้น่ะ
ยายยายยาย มึงนี่มึงมันนอนดูดิ ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างลงมานอนข้างล่างไหม ลงมาข้างล่างไหม ลงมาข้างล่าง เดี๋ยวว่าเบิ่งความมันที่หนึ่งดูยายเดี๋ยวโอ้ลงแล้ว
ย่าน
ยาย
ย่านย้ายตี
ตี ไม่ได้เรียกยายมาตี นอนโคตรอยู่เท่านี้
นาน
นี่
ทรงพลังเนาะ
นอนกับพ่อนอนกับพ่อนอนกับพ่อ ถ้ามันปิดตามันไม่รู้นะว่ามันเป็นพ่อมันตรงเนี้ยมันก็ไม่อะไรนะ เอาไปอะไรอยู่อะไรอยู่
<laughs>
เศร้าแก่นะเศร้าแก่นะ ไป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 นอนเช้งๆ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  เก่งแต่กับพอเนี่ยมึงไปเก่งใส่อีสานดูเอา มึงเก่งใส่อีสานดูเอาสากเอามึงเก่งใส่อีสานดูเอา นั่นมึงนั่น
เอ้า
เออ เอามึงเก่งใส่อีสานดูเอา นี่มึงกัดอีสานนี่มึงเก่งใส่อีสานนี่เอานี่ นั่น มึงอย่าเก่งใส่พอมึงเก่งใส่อีสานนี่ขันมึงเก่งหันเอานี่ นั่นเอามึงเก่งใส่อีสานนี่เอา
เรียบร้อย
โอ้ย มึงอย่าเก่งขี้ตมบะหลังมึงเก่งใส่เจ้าพญาพี่
นั่น นี่
เช็ดหน้าเนี่ยลูกเช็ดหน้าเนี่ยเบิ่งเบิ่ง โอ้ยเจ็บ